สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Punch Man ทุกคน วันนี้ก็อยู่ผมจารย์เจมส์นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับการรีวิว ไอ ดี ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เหล่าสมาชิกช่องจารย์เจมส์นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่แปดแล้วนะครับ เป็น ไอ ดี ของน้องปิ๊กนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ สี่เก้าศูนย์ นะ และอีกอย่างหนึ่งน้องปิ๊กก็เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับจานเลยนะ นี่นะครับ ไม่มีการเติมเงินเลยนะครับ สำหรับโบนัสการเติมเงินนะครับ ยอดยังเป็นศูนย์นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ของน้องปิ๊กนะครับ ว่าอยู่ top อะไรของ เอช วี สี่เก้าศูนย์ นะครับ นี่นะครับ น้องปิ๊กอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ เป็นสายฟรี top เซิร์ฟของ เอช วี สี่เก้าศูนย์ นะครับ พลังที่ หก ล้านนะครับ แต่เราไปดูไปดูที่หนึ่งกันนะครับ โอ้ที่หนึ่งนี่ โอ้โห สิบหก ล้านนะครับ ที่สอง สิบ ล้านนะ ที่สามก็สิบล้านนะครับ ก็ตึงอยู่นะครับ น่าจะเป็นตัวบั๊กของ สี่เก้าศูนย์ นะ อันดับพานาน้องปิ๊กอยู่ที่อันดับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวละครสุดแกร่งเป็นเกริวกันซุปนะครับ ของน้องปิ๊ก อันดับที่ สี่สิบหก นะ พลังอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนนะ กิลอยู่อันดับที่สองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไล่ดูจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีอวยพรราชาด้วยนะ โอเค เราจะเริ่มดูจากห้องวิจัยกันก่อนเลยนะครับ ห้องวิจัยของน้องปิ๊กพลังทั้งหมดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับ เป็นพลังยุติธรรมเลเวลสี่นะครับ พลังไอดอลเลเวลสาม พลังอัจฉริยะเลเวลสาม พลังยีนเลเวลสี่ พลังทารุณเลเวลสาม พลังทะเลลึกเลเวลสามนะครับ วิจัยพื้นฐานก็เป็นพลังชิงโลหิตเลเวลสองนะครับ แล้วก็พลังแห่งพลังจิตนะครับเลเวลหนึ่งนะครับ โอเค จะประมาณนี้สำหรับห้องวิจัยนะครับ ต่อไปไปดูฝึกฝนของน้องปิ๊กกันนะครับ ฝึกฝนของน้องปิ๊กก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบหมดแล้วนะครับสำหรับหลักหน่วยนะ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็น้องปิ๊กก็อัพไปบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับฝึกฝนของน้องปิ๊กนะครับ ลงยิม master ก็รอเลเวลเก้าสิบเจ็ดนะครับ ถึงจะปลดล็อกนะครับ โอเค ไปดู figure น้องปิ๊กกันนะครับ ตอนนี้ figure น้องปิ๊กปลดล็อกไปที่กลุ่มที่สิบสามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูการอัพดาวแล้วก็ฐาน figure ของน้องปิ๊กกันนะครับ โอเค เราจะไล่ดูแบบเร็วๆนะครับ จะประมาณนี้นะ ใครดูไม่ทันก็ เลื่อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับ โอเคจะประมาณนี้สำหรับ figure ของน้องปิ๊กนะครับ โอเคเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปดู ไซตามะนะครับ
ヒーローをやっているものだ。
ไปดู story ของน้องปิ๊กกัน ตอนนี้พลังทั้งหมดของ story น้องปิ๊กก็อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ มาดูทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้บทหลักครบแล้วหรือยัง บทหลักของน้องปิ๊กก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ทำบทรองอยู่นะ ก็ทำสายพลังอยู่นะ หลักๆก็เน้นเน้นสายพลังนะครับสำหรับน้องปิ๊กนะ โอเค ทักษะนะครับ ตอนนี้ปลดล็อกไว้ที่กลุ่มราชานะครับ ยังขาดอีก ห้าสิบแต้มนะ ปลดล็อกกลุ่มสูงสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ดูคณะทักษะของน้องปิ๊กกันนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย ต่อไปไปดูศูนย์กลางฝึกฝนนะครับ ฝึกสมาชิก ก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ เลเวลฝึก skill ก็เวลแปดสิบสามนะครับ ฝึก skill ฝึก skill ก็ เลเวลเจ็ดสิบสี่นะ มาดูฝึกสายนะครับ ฝึกสายตอนนี้ สายต่อสู้อยู่ที่ขั้นเก้านะครับ สายอาวุธขั้นเก้า สายพลังขั้นสิบนะครับ แล้วก็สายเทคนิค ขั้นเก้านะครับ ศูนย์เทคนิคนะตอนนี้ ปลดล็อกไว้ที่ อัตรา damage โจมตีเดี่ยวเพื่อนทั้งทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้กำลังทำ อัตรา damage โจมตีแนวตั้งเพื่อนทั้งทีมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ต่อไปไปดู rune นะครับ ตอนนี้ rune น้องปิ๊กพลังรบทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ สามแสน หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นเกาะมาจากเลเวลหนึ่งนะ คมแฝกเลเวลหนึ่ง สนามแรงบิดเลเวลหนึ่งแล้วหัวใจนิรันดร์ยัง ปลดล็อกไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปดูตัวละครกันนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวละครเสร็จเราจะไป test พี วี พี ใน ลานประลองกันสักรอบนะครับ ตัวแรกของน้องปิ๊กเป็นเกลิคอนซุปเอดาบวกนะครับ พลังอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนนะ เป็น สี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับ เลเวลแปดสิบเก้านะ เป็น passive หนึ่งนะครับ มาดูคุณสมบัตินะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น พลังป้องกันที่ แปดหมื่นเก้าพัน เอช พี อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ ไอเทมเฉพาะก็เป็นสองดาว อาเฉพาะก็เป็นสองดาวนะครับ เสื้อเป็นโจมตีความเร็วนะครับ รองเท้าเป็นโจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์ กางเกงเป็น เอช พี ความเร็วนะครับ หมวกเป็นโจมตีความเร็วนะครับ การ buff การ buff ปีศาจเพิ่มพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ buff สายพลังเพิ่มพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ การ buff มังกรเพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะประมาณนี้นะ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นโจเซ่นะครับ สี่ดาวม่วงนะ พลังอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เลเวลแปดสิบเก้านะครับ คุณสมบัติพลังโจมตีอยู่ที่ สองแสน พลังป้องกันอยู่ที่ หกหมื่น เอช พี อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน นะครับ ไอเทมเฉพาะก็เป็นสองดาวเฉพาะก็เป็นสองดาว เสื้อเป็น เอช พี อัตรา critical นะครับ รองเท้าเป็นโจมตีป้องกัน กางเกงเป็นโจมตีโจมตีนะครับ แล้วก็หมวกเป็นโจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ การ buff ปีศาจเพิ่ม เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ buff สายพลังเพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ การ buff มังกรเพิ่ม เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะประมาณนี้นะสำหรับโจเซ่
俺は強者しか認めねえ。
ตัวต่อไปก็เป็นอะตอมิกสีดาวม่วงนะครับ พลังอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเลเวลแปดสิบห้านะครับ คุณสมบัติพลังโจมตีอยู่ที่สองแสนห้าหมื่นพลังป้องกันอยู่ที่หกหมื่นหนึ่งพันนะครับ เอช พี ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน ไอเทมเฉพาะก็เป็นสองดาวตาเฉพาะก็เป็นสามดาวนะครับ เสื้อเป็นโจมตีอัตราต้านทานนะครับ รองเท้าเป็นโจมตีความเร็ว กางเกงเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนหมวกเป็นโจมตีความเร็วนะ การ buff ฮีโร่เพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ buff อาวุธ เพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ buff ระดับ เอส เพิ่ม เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะหาการ buff โจมตียังไม่ได้นะ
あなた不快だから
ตัวต่อไปนะครับ เป็นราชาทะเลลึกสี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับพลังที่หนึ่งล้านนะเลือกแปดสิบเก้า
死んで構わないわよ。
คุณสมบัติพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ เฮ้ยหนึ่งแสนสี่หมื่นพลังป้องกันที่ห้าหมื่นเก้าพันนะครับ เอช พี ที่หนึ่งล้านแปดแสนนะ ไอเทมเฉพาะก็เป็นสองดาวตาเฉพาะก็เป็นสามดาว เสื้อเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ รองเท้าเป็น เอช พี เอช พี กางเกงเป็น เอช พี เอช พี นะครับ ส่วนหมวกเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมากเลยนะ การ buff ปีศาจนะครับ เพิ่ม เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ buff ต่อสู้เพิ่ม เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ การ buff ระดับอสูรนะ เพิ่ม เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค จะประมาณนี้นะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นบอลทองห้าดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับ พลังที่ เก้าแสนสามหมื่น นะ เลเวลแปดสิบห้า คุณสมบัติพลังโจมตีอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น พลังป้องกันอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ เอช พี ที่หนึ่งล้านนะ ไอเทมเฉพาะก็เป็นสองดาวตาเฉพาะก็เป็นสามดาว เสื้อเป็นโจมตีป้องกันนะครับ รองเท้าเป็น เอช พี ความเร็ว กางเกงเป็นโจมตี damage crit แล้วก็ผ้าคลุมเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ การ์ด buff ฮีโร่เพิ่ม เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะการ์ด buff อาวุธ เพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ การ์ด buff ระดับ เอ เพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะเป็น
僕は正義の味方だ。
หน้ากากหวานหกดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับพลังที่ แปดแสนสี่หมื่น ด้วยแปดสิบห้านะ คุณสมบัติพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่น พลังป้องกันอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันนะครับ เอช พี อยู่ที่เก้าแสน ไอที่โชก็เป็นสองดาวตาเพราะก็เป็นสามดาวนะครับ เสื้อเป็นโจมตีอัตราต้านทาน รองเท้าเป็นโจมตี เอช พี กางเกงเป็นโจมตี เอช พี นะครับ ส่วนหมวกเป็นโจมตีอัตราลด damage นะ การ buff ฮีโร่ เอช พี เพิ่ม เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การ buff ต่อสู้เพิ่มพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ การ buff ระดับ A เพิ่มพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มี off พิเศษด้วยนะครับ ตอนโล่คุ้มกันดูดลด จำนวนลด ลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่า เอช พี อันนี้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจน่าจะโล่หายแล้วเพิ่มเลือดนะครับ โอเคนะสำหรับ หกตัวหลักของน้องปิ๊กนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไป test ในลานมาลองกันสักรอบนะครับ ตอนนี้อันดับ พี วี พี ของน้องปิ๊กอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามา ไต่กันสักหน่อยนะครับ ให้น้องปิ๊กเจอคนนี้เลยแล้วกัน อันดับที่ ยี่สิบหก นะครับ พลังที่ เจ็ดล้านนะ เรา หกล้านสามแสนนะ ลุยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าชนะได้ไหมนะครับ โอ้โห เป็นเขาเปิดก่อนนะครับ เริ่มมานะครับ เป็น ฝั่งของเขาคือ super telekinesis มาแล้วนะครับ สองล้านเจ็ดแสนนะ แล้วก็เป็นคือ super telekinesis ของน้องปิ๊กสวนไหมนะครับ หนึ่งล้านสี่แสน damage นะครับ แล้วก็เป็นอะตอมิกตัดอะตอมนะครับ ulti ไป สามล้านแปดแสน damage นะครับ แล้วก็ตาตอมจากฝั่งตรงข้ามสวนมาหกล้านสองแสน damage นะครับ ติดโล่ไปถึงห้าตัวนะครับ แล้วบอลทองตามมาอีกนะครับห้าแสน damage อะตอมิกไล่ฟันนะครับ แต่ติดโล่นะครับ แล้วก็บอลทองของน้องปิ๊กสวนไหมครับสองล้านห้าแสน damage นะครับ อะตอมิกไล่โจมตีนะครับ แล้วก็เป็นจรวดอันลอยจาก ฝั่งตรงข้ามมันตีมา ไม่เข้านะครับ ติดโล่ โล่หาย โล่หายนะครับ โล่หายกันแล้วตอนนี้ ดวงตีธรรมดาใส่หน้ากากหวานมานะครับ แล้วก็ ด้านฟ้าตีธรรมดามานะ แล้วเป็นหน้ากากหวานเรา ulti ใส่หน้าบอลทองนะครับห้าหมัดนะครับแปดแสน damage นะไม่ร่วงนะ ราชาใจลึกพ่น แลบลิ้นใส่นะครับ โจเซ่ตีธรรมดานะครับ ก้านคอน่านฟ้าไปนะครับ turn ที่สองนะครับขึ้น super telekinesis จากฝั่งตรงข้ามมันตีมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สามล้านหกแสน damage นะ แล้วเป็นคลื่น super telekinesis ของน้องปิ๊ก ulti สวนไปหนึ่งล้านเจ็ดแสน damage นะครับ แล้วก็ตัดอะตอมจากอะตอมน้องปิ๊ก ulti ไป สองล้านหกแสน damage นะครับ ยังไม่มีตัวไหนตายเลยนะ แล้วเขาของเขาสวนมานะครับสี่ล้านห้าแสน damage นะครับ ทีมน้องปิ๊กก็ยังยืนครบนะครับ บอลทอง ulti มาอีกไม่มี damage นะครับ รอบนี้ อะตอมไล่ตีมาไม่เข้านะ ไปลงข้ามโลหายนะครับ แล้วก็บอลทองย้ำไปนะครับสองล้านสี่แสน damage นะครับ อะตอมิกไล่หวดไล่หวดไปนะครับ โลหายกันหมดแล้วนะ ดาร์กไซด์ต่อยมานะครับ แล้วก็ด้วง โลหายโลหาย ดวงต่อยใส่หน้ากากวานสี่แสน damage นะ อันฟ้ายิงโจเซ่มานะครับ ไม่ลดเลยนะ หน้ากากวานตีธรรมดาใส่ด้วงมานะครับ แล้วก็ ราชาแลบลิ้นไปครับ โจเซ่ฟาดหางไปนะครับ อื้อหือ turn ที่สามน่าตัดสินแล้วครับ turn นี้คืนซูเปอร์เทเนติสจากฝั่งตรงข้ามตีมาสามล้านสองแสน damage ครับหน้ากากวานน้องปิ๊กหายร่วงไปแล้วนะครับ แล้วก็คืนซูเปอร์เทเนติสของน้องปิ๊กสวนไปนะครับสองล้าน damage นะครับบอลทองของเขานอนแล้วนะครับ แล้วก็ตัดอะตอมจากน้องปิ๊กเปิดก่อนได้เปรียบนะครับสี่ล้านหนึ่งแสน damage ครับอะตอมของเขานอนไปแล้วนะครับโอ้โห สวยจัดๆนะครับบอลทองหวดไปอีกชุดหนึ่ง ติดโล่สามตัวนะครับอะตอมิกไล่ตีธรรมดาไปไม่เข้านะ แล้วจรวดอันลอยจากฝั่งตรงข้ามมันตีมา ใส่ราชาชัยลึกเรานะครับ ห้าแสน damage นะเมื่อกี้แล้วก็หมัดฮุกคาชูล่านะครับใส่ท่านเลยลึกเรามาสองแสนแปดหมื่น damage นะ ราชาชัยลึกเรามีลูกไฟนะครับแล้วก็ขอรัวหมัดทะเลลึกหน่อยนะครับ ใส่ดาร์กไซด์เจ็ดแสนห้าหมื่น damage นะ โจเซ่น้องปิ๊กเปิดหกนะไม่ได้ ulti แน่นอนนะครับ ฟาดหางไปก่อน turn ที่สี่นะครับคลื่นซูเปอร์เทเนติสจากฝ่ายตรงข้าม ulti สวนมา โอ้โห ฝั่งน้องปิ๊กแถวหลังตายถึงสามตัวนะครับตอนนี้แย่แล้วสถานการณ์เปลี่ยนนะครับ ราชาลึกยืนอยู่นะครับด้วงหมัดฮุกคาชูร่ามานะครับใส่ราชาลึกเรานะครับ ราชาลึกเราหายไปนะครับโอ้โหตอนนี้โจเซ่แบกหลังหักนะครับมือใหญ่ตัวหลายได้ ulti แล้วตอนนี้ เจ็ดแสนหกหมื่น damage นะครับสามลุมหนึ่งนะครับตอนนี้คือซูเปอร์เทเนติสใส่น้องปิ๊กมานะครับสี่แสน damage ครับ ดาร์กไซด์โดนฟอสตายนะครับแล้วก็บัตรฮุกชูร่า ใส่โจเซ่เราโอ้โหน้องปิ๊ก ยืนไม่ไหวนะครับ พลังค่อนข้างห่างกันอยู่นะครับ แต่ก็ทำได้ดีแล้วนะครับเกือบชนะได้นะ โอเคสำหรับ รีวิวทีมน้องปิ๊กก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้จานก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จานทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ